อยู่นิ่งไม่ไหวแล้ว พระพายขอออกมาพูดความจริงหลังถูกโยงจนเป็นข่าวดัง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ดารานักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายเรื่องเรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมของวงการเลยทีเดียว เวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักที่หลายคนจับตามองกรณีปิดตำนานรัก 9 ปีของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวสวยเบลล่า ราณีท่ามกลางความเสียดายของแฟนคลับหลายคนและไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงแม้ผู้จัดการส่วนตัวอยากให้แฟนๆรอฟังความจริงจากปากของสาวเบลล่าและหนุ่มเวียร์แต่กระแสต่างๆก็ยังถูกจับตามองอยู่ตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เพจให้เช่ารถแห่งหนึ่งที่ก่อนหน้าคอนเฟิร์มว่าเห็นเวียเบลล่ามาเช่ารถด้วยกันทำเอาหลายคนสงสัยเข้าไปอีกว่าหากทั้งคู่เลิกกันแล้วจริงๆสรุปพี่เวียไปกับใครกันแน่งานนี้ชาวโซเชียลได้แสดงความคิดเห็นและมีการชี้เป้าว่าคนที่ไปเช่ารถกับหนุ่มเวียคือนางเอกสาวพระพายรมิดานางเอกร่วมช่องและเพิ่งได้ร่วมงานกับหนุ่มเวียในละครกรงน้ำผึ้งและอาจจะเป็นการเช่ารถเพื่อเข้าฉากถ่ายละครไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวแต่อย่างใดล่าสุดผู้จัดการสาวพระพายยืนยันว่าไม่ได้ไปน่านพร้อมเวียร์ ศุกลวัฒน์และไม่ได้ไปเช่ารถแน่นอนมีไฟบินยืนยัน